สวัสดีครับวันนี้น้องก็างว่างนะครับเดี๋ยวก็วันนี้จะมาพูดคุยกันใครที่เห็นคลิปนี้นะครับแสดงว่าคุณกําลังมาถูกทางนะครับผมจะฝากลายกลุ่มของผมไว้นะครับข้างล่างข้างล่างนี้เลยนะครับเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาพูดคุยได้ว่าไก่ต้องเริ่มต้นยังไงเลียงไก่ยังไงให้ถูกทางนะครับซื้อไก่ยังไงให้ไม่โดนหลอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนโดนหลอกเยอะมากนะครับผมเป็นห่วงนะครับคนที่อยากเล่นไก่แล้วโดนหลอกนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับดูคลิปผมไม่จบนะครับแล้วคุณก็กําลังจะมาถูกทางนะครับใครที่อยากเล่นไก่นะครับเข้ามาในรายกลุ่มผมนะครับเข้ามาพูดคุยสอบถามว่ายาไก่เป็นยังไงใครอยากเล่นพม่าหรือก่อยนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ผมจะฝากรายกลุ่มองผมไว้ข้างล่างนะครับ สนใจเข้ามาคุยได้เข้ามาสอบถามนะครับมือใหม่นะครับที่อยากเล่นไก่แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงกลัวโดนหลอกโดนอะไรอย่างเงี้ยครับไก่ครับเดี๋ยวนี้แพงครับมีราคานะครับสวยสายตังครับจงระวังไว้ให้ดีนะครับคุณเห็นรูปนะครับถ้าไก่สวยแล้วถูกจงระวังไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นตนะครับไม่ได้ไก่แน่นอนนะครับร้อเปอร์เซ็นตตอนนี้นะครับคน โดนหลอกเยอะมากนะครับในซุ้ม,มใหญ่ๆนะครับปลอมแปลงกันเป็นคนซุ้มมาหลอกกันนะครับใครสนใจนะครับผมจะฝากลิงก์ไลน์กลุ่มไว้แล้วเข้ามาสอบถามได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะโดนหลอกไม่ต้องมาซื้อของของผมก็ได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เรื่องยาเรื่องอะไรไม่ต้องมาซื้อของผมก็ได้นะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามเข้ามาปุ๊บสอบถามว่าไม่ถูกใจกดออกได้เลยครับ ไม่มีการบังคับไม่มีการใดๆทั้งสิ้นครับผมแนะนำนะครับจะฝากผู้มือใหม่นะครับผมเป็นห่วงจริงนะผู้มือใหม่ที่กาลังจะโดนหลอกนะครับตอนนี้ใครดูคลิปผมตอนนี้ดูให้จบนะครับแล้วไงกดซับสไครป์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมว่างๆก็จะมามีคลิปดีๆแบบนี้มาพูดคุยกันนะครับใครสนใจนะครับสนใจเรื่องไก่อยากเล่นไก่เข้ามาสอบถามกันได้เลยยังไงก็ขอบคุณครับ